อ่าสำหรับบัตรธรรมดาเตรียมตัวไว้เลยนะครับจบจากจบจากรอบนี้แล้ว
เป็นที่โหล่ของประเทศ ได้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ตำบลศรีขอรภูมิเป็นที่โหล่ของจังหวัด ทำงานเพื่อชาตินะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็อย่าให้อายตำบล
เอายายอ่าดูแล ทั้งสำนัก สินธกสให้หมด
ครับ แล้วเรื่อง
ปกปักรักษา อ่านักข่าวด้วยนั่นน่ะ
ครับผมครับท่านนายก
แล้วแล้วแล้วทหารล่ะ
ต้นนี้ มีมีประวัติไหมครับว่าจุดนี้คืออย่างไร
ประวัติมานานแล้วแหละ
ครับโอ้มา
สะดวกให้ท่าน นะครับเนาะเอาวันที่หมอดวงใจก็มาแล้วนะครับสวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวถ้า
หวานเลยเล่นไม้หน่อยเล่นไม้หน่อยไม้หนัก ไม้หนักไม้หนัก ยังตั้งสิ หัวใจเธอให้ใครไปหรือยังลงถ้าจวนพลัง ให้ยังไม่ที่หมาย หากว่านางน้องยังไม่คู่ใคร หากว่านางน้องยังไม่คู่ใคร ขอจองเธอไป
รองเท้าตกรองเท้าตก
ครับวันนี้เรามีการ เชิญสื่อมวลชนนะครับ ช่องเก้าช่องสิบเอ็ดนะครับมาถ่ายทำรายการด้วยประชาธิปไตย ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางผู้บริหารนะครับท่านสมาชิกอบต ทางกศนตำบลช่างปี่ ในวันที่ เจ็ด สิงหานะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับเหลืออีกสามวันนะครับวันนี้วันที่สี่แล้วนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกา แปดนาฬิกาถึงสี่โมงเย็นนั่นแหละครับ นะเชิญชวนท่าน ถือบัตรประชาชน หรือบัตรประชาชนที่หมดอายุ เข้าคูหา กากบาทสองประเด็นคำถามนะครับ ท่านเห็นด้วยหรือไม่ว่าภายในห้าปีจะขอให้สวนะครับสมาชิกวุฒิสภา ร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ เห็นชอบไม่เห็นชอบอยู่ที่ท่าน แต่ขอให้ท่านออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้นะครับขอบคุณท่านรองสง่าพี่หมอดวงใจนะครับทุกท่าน นะครับที่ออกมาผนึกกำลังกันนะครับสื่อมวลชนนะครับหลายแขนงนะครับทีมงานขอบคุณมากเลยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยวันนี้เรามาทำงานเพื่อชาติ
เราวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับ เป็นวันที่ทางอำเภอศรีขอรภูมิเรานะครับ ร่วมกับ จะ ทำ ประชาประชาพิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งกับผมเนี่ยขอเชิญชวนพี่น้องนะครับให้